ออกมาแล้วครับ บันทึกความทรงจำส่วนตัวของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชที่มีคนรอคอยไม่น้อยทีเดียว เพราะอยากจะรู้ว่า ในช่วงที่ตัวเองอยู่ในตำแหน่ง แปด ปี โดยเฉพาะการตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปในอิรักเนี่ย เจอหรือเปล่าเนี่ยอาวุธที่บอกว่าทำลายร้ายแรงที่เรียกว่าเป็น massive destruction weapon of massive destruction ปรากฏว่าในหนังสือเล่มนี้ซึ่งตั้งชื่อว่า Decision Point จุดของการตัดสินใจเนี่ย จอร์จ บุชยอมรับเลยครับ น่าเฉยเลย บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมีความกลุ้มใจมาก มีความเศร้าสลดมาก ที่ยังไม่สามารถจะหาเหตุผล หรือว่าหาหลักฐานใดๆ ที่พิสูจน์ได้ว่าอิรักนั้นมีอาวุธร้ายแรง ถึงขั้นที่ทหารอเมริกันจำเป็นต้องถูกส่งไปเพื่อจะโค่นซัดดัมฮุสเซน เพื่อที่จะทำลายอาวุธร้ายแรงนั้น ถึงวันนี้ยังไม่เจอ ก็แปลว่าสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดตอนที่จอร์จ ดับเบิลยู บุชเป็นประธานาธิบดีว่าเขาไปเจออะไรที่มันร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าถ้าปล่อยให้ ซัดดัมฮุสเซนอยู่ในอำนาจเนี่ยจะมีอาวุธเหล่านี้ทำลายไม่ใช่เฉพาะแต่ตะวันออกกลางแต่ทั้งโลกไม่เป็นความจริง และบันทึกนี้อยู่ใน memoir หรือว่าบันทึกความทรงจำที่กำลังจะออกมาแพร่หลายไปทั่วโลก อีกเรื่องนึงที่เขายอมรับเลยครับบอกว่าเศรษฐกิจสมัยที่เขาเป็น ประธานาธิบดีเนี่ยย่ำแย่มากเขาบอกว่าเปรียบเสมือน ตัวเองเนี่ยเป็นกัปตันของเรือที่กำลังจม ใช้คำนี้อย่างไม่ขวยเขินแต่ประการใด และที่ทำให้แวดวงการเมืองสหรัฐตื่นเต้นพอสมควรก็คือที่เขาสารภาพว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาจะไม่เอาดิกเชนีเป็นรองประธานาธิบดี โดยเฉพาะในการสมัครสมัยที่สองและบอกด้วยครับว่าเคยคิดจะเอาวุฒิสมาชิก ริพับลิกันที่ชื่อบิลฟริสเนี่ยมาเป็นรองประธานาธิบดี และดิกเชนีก็บอกเขานะครับบอกกับบุชว่าไม่ต้องเอาผมก็ได้นะทิ้งผมก็ได้ บุชบอกว่าเออตอนนั้นก็คิดเหมือนกันแหละคิดว่าจะตัดดิกเชนีไปเพราะดิกเชนีถูกวิจารณ์ว่าเป็นขวาตกขอบเป็นเหยี่ยวตัวร้าย และบุชก็บอกเออถ้าผมตัดดิกเชนีไปเนี่ยภาพผมจะดีเลยเพราะจะทำให้ผมเห็นว่าผมเนี่ยสามารถจะ ควบคุมสถานการณ์ในทำเนียบขาวได้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เก็บดิกเชนีไว้บอกว่าเพราะว่าเป็นคนซื่อสัตย์และเป็นคนที่มีความมั่นคงทางจิตใจพอสมควร ถามว่า จอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ยที่ถูกวิจารณ์หนักหน่วงมากในฐานะเป็นผู้นำที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นห่วงไหมว่าประวัติศาสตร์จะบันทึกอย่างไรว่าเขาเป็นคนที่ทิ้งมรดกอะไรเอาไว้บ้างผมชอบมากเลยครับประโยคที่จอร์จ ดับเบิลยู บุชบอกว่า ไม่ว่าประวัติศาสตร์ จะตัดสินผมอย่างไร ผมก็มีความรู้สึกสบายใจ เพราะว่าผมจะไม่อยู่ถึงตอนที่ประวัติศาสตร์ตัดสิน พูดตรงไปตรงมาเหมือนคาวบอยจริงๆครับบอกผมจะไปแคร์อะไรหรอถึงจุดที่ประวัติศาสตร์จะตัดสินว่าผมเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่เลวที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ ผมไม่อยู่แล้วอ่ะถ้าผมไม่อยู่ถึงตอนนั้นผมจะไปห่วงอะไรตอนนี้เล่า สุดยอดสำหรับคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคาวบอยที่ต้องการบอกกับชนรุ่นหลังเพียงแต่ว่า I did my best ผมทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ